โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
ชนะครับสองรอบนะครับ creator ครับบีบอย
ฟังเบล
แจ็คกับบีบอยเฮสีครับ
เฮ้ยหันมา
ครับ ฝั่งนี้ครับ เรียกผู้ยกไล่ของทีมครับ เน้นๆโอ้ยลูกหน่อย
เราแก้ก็พอแล้วเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยอย่าเล่นละเฮ้ย
ยังอย่าโดน
นี่
อะไรบอกไม่เกี่ยว
ไอ้พี่ว่าเอาเกี่ยว
เกี่ยวไม่เกี่ยว
โอ้ยหัวบาง
เบาๆก็ได้เบาๆกู
โอ้ย
อย่ามันอย่า
ไม่อยาก
มันต้องโดน
ไอ้วีเมื่อกี้มันทำมึงหนักนะเว้ย
เอาอะไรเอาอะไร
นี่ก็ไอ้สัตว์ยอมเลยจะได้จบๆเลย
มาแล้ว
เอาอะไรเรื่องเลยเอาอะไรก็ได้
มึงหลบมึงอย่ากูมึงต้องเจอ
เอาดิ
ไอ้นี่ตี
ไม่โดนตีหัวไปหน่อย
ช้าด้วย
หนักแน่
มันหยามเรา
ความรู้สึก เอาคืนครับ
หนักหนักดูเดี๋ยวดูเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
หนัก เดี๋ยวดูครับเจอ กันในช่วงต่อไปนะครับ
โย
เฮ้ย